สวัสดีครับพบกันนะจาก Autoinfo Online นะครับ ตอนนี้เราอยู่อำเภอเสลภูมินะครับ จังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ เราเดินทางมาจาก เอส เอส สอง เมื่อวานนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ เอส เอส สาม นะครับ การแข่งขันวันนี้เนี่ยมีระยะทางน้อยกว่าเมื่อวานนิดนึงนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ เส้นทางก็อาจจะเป็นเส้นทางแบบบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ ผ่านทุ่งนะครับ ข้างหลังนี่คือเป็นจุดสตาร์ทนะครับของ เอส เอส สาม นะครับ ก็ตรงนี้ก็อยู่ริมถนนใหญ่เลยนะครับ ก็เข้ามานิดนึง จุดสตาร์ทตรงนี้ บรรยากาศดีครับ ผมนะจาก Autoinfo Online นะครับ วันนี้เราแข่งขันกันใน leg สามหรือ เอส สาม นะครับ ก็ต้องบอกว่าเรามาครึ่งทางแล้วตั้งแต่วันแรกที่เรามาที่พัทยาเนาะจนมาถึงวันนี้นะครับ ผ่านไปสาม leg แล้วเนี่ยต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายนะครับ ช่วงท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูคะแนนรวมตั้งแต่ เปิด เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม รวมกันตอนนี้ทีมไหนโดดเด่นอยู่ครับ ไปชมภาพบรรยากาศกันเลยครับ เอาครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็กลับมาที่พักกันแล้วนะครับ ด้านหลังของเรานี่ก็เป็น service เหมือนเดิมเป็น pit service นะครับ ก็วันนี้ ต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับจริงๆเปลี่ยนตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะคือเมื่อวานเนี่ยที่เราสรุปผลกันอย่างอย่างมิซูเนี่ย เมื่อวานนี้คุณโอมเนี่ย ได้อันดับสองใช่ไหมแล้วก็อันดับหนึ่งก็จะเป็นของกาซูโตโยต้าเนาะปรากฏว่าวันนี้ตอนสายๆผู้จัดเขาประกาศใหม่ว่า มีการเปลี่ยนแปลงคือเขาคิดคะแนนผิดนะครับก็ทำให้คุณโอมเนี่ยเมื่อวานเนี่ย ได้ที่หนึ่งหมายถึงว่าลำดับของเวลาใน leg สองเนี่ยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะครับวันนี้ก็เลยสตาร์ทอันดับหนึ่งเดี๋ยวผมขอสรุปคร่าวๆแล้วกัน รวมตั้งแต่ leg หนึ่ง leg สอง leg สามนะก็อันดับหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม ก็ต้องบอกว่ามาแรงจริงๆ คือ Toyota Gazoo Racing นะครับ จากอินโดนีเซียได้ครองอันดับหนึ่งอันดับสองแล้วนะ ส่วนของไทยแลนด์เนี่ยอยู่ที่อันดับสามนะครับ แล้วก็ Mitsubishi Ralliart เนี่ยมาอันดับสี่นะครับ คุณชัยพลถึงแม้ว่าจะหลงทางได้อันดับสิบของของ leg สามวันนี้นะ แต่ว่าภาพรวมแล้วเนี่ยคุณชัยพลก็อยู่ที่อันดับสี่ อันนี้ก็เป็นภาพรวมคร่าวๆบรรยากาศหนึ่ง สอง สาม ของการแข่งขัน Asia Cross Country Rally นะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะต้องเดินทางไปที่ประเทศลาวกันแล้วนะครับ เราจะข้ามไป leg สี่ที่นู่นนะ เราก็จะมีการแข่งขัน route รวมกัน สาม วันอยู่ที่ปากเซจำปาสักนะครับสปปลาว นี่ภาพรวมจะเป็นยังไง จะมีอันดับเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า เราไปติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปเป็นเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ